น้องอันนี้ก็สวัสดีครับยังลูก
สวัสดีครับ
อืมพบเจอกับช่อง
ไนท์channel อีกแล้วครับ
น้องไนท์กำลังทำอะไรครับ
คือหน่อไม้ช่วยแม่ครับ
น้องไนท์ซอยแม่เห็นงานเด้อจ้าพี่น้องปิดเทอมอัน เฮ็ดหน่อไม้ไว้ขายจ้ะที่เฮ็ดไว้งวดก่อนก็คือหมดแล้วจ้ะบ่มีเหลือ ก็เลยต้องไปเอาหน่อไม้กิมซุงอยู่บ้านหลังพุ่นน่ะมาเฮ็ดอีกจ้ะ ลูกค้าก็ยังเอาเรื่อยๆเนาะจ้ะ น้องไนท์เพิ่นก็บ่ได้ไปเล่นน้ำหมู่เด้อจ้าช่วงนี้เฮ็ดโคนก็กำลังออก บัดนี้ก็ อาจสิดองไว้มื้ออื่นเบิ่งก่อนมื้ออื่นอาจจะไปหาเลาะหาเฮ็ดหรือมื้อวันอาทิตย์ก็บ่แน่ใจมื้ออื่นอาจจะไปฉีดยาอยู่ตากแล้วจ้ะแม่ปวดขาเนาะ น้องนายเพิ่นก็จะซอยแม่เด้อจ้าเพิ่นก็บ่คือเด็กน้อยผู้อื่นเฮ็ดงานเสร็จเพิ่นเด้อจ้าเพิ่นจึงสิไปแล่นเล่น แม่ก็ยังปอกบ่เสร็จจ้า เนี่ย แม่ก็เลยอีกหน่อยนึง ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ก็ปอกไว้ล้างน้ำไปน้ำน้องนายก็จะเป็นคนคึก เนี่ย เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องก่อนนะจ้า หนูก็ขยับขยับกระมังนี้ขยับ หมุนหมุนนะหมุนเอาแผ่นหน่อไม้ออกมาตรงนี้ แม่นั่งปอกข้างล่างกัน ไม้หมดก็บอกเด้อ มื้อเช้านี่ไปไหนกันนะไปเอาตลาด
ครับ
แล้วก็เลยไปเอาหน่อไม้
ครับ
รถเยอะเยอะเขามีงานกิจกรรมอะไรอยู่อำเภอกับบุรุเนาะ
ครับ
เยอะมาก กลับมาก็เลยแวะตัดเอาหน่อไม้ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปบัดนี้ตอนไปตัดเอาหน่อไม้อะ ชาร์จโทรศัพท์ถิ่มไว้บ้าน ไม่ได้ไปเอาไปมาถึงบ้านได้มาถ่ายเป็นคลิปสั้นให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้เสียดายอยู่เนาะหน่อไม้มันหลายเนาะบ่ได้ตัดบ่ได้ถ่ายตอนตัดพี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
อืม แม่ปอกใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ แม่ปอกเสร็จน้องไนคือเสร็จพอดีเสียมั้ง แผ่นสวยไหมให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมดูดิ ทำเป็นแผ่น
นี่ครับหนึ่งแผ่น
ได้สัก เจ็ดสิบแปดสิบขวดกับใครเลยเนาะเจ็ดสิบขวดก็ได้เจ็ดร้อยเนาะ
ครับ
แม่ว่าน่าจะได้นะ หน่อไม้ถ้าเต็มกระมังใหญ่นะมันได้ร้อยนะ กระมังที่หนูคึกอยู่อะ ได้ร้อยขวดละร้อยบางทีก็จะถ้าเต็มจริงๆอะร้อยสิบขวดอะ ร้อยสิบขวดก็ได้พันกว่าแล้ว มื้อเช้าก็พากันไปตลาดซื้อหมูหมากาไก่แต่ว่าพากันกินข้าวกับป่นญี่ปุ่นคือคุดเมื่อวาน <laughs> เดี๋ยว น้องไนคึกเซ็ตจังมาเบิ่งน้ำกันเนาะจ้าว่าจะได้หลายขนาดไหน เปลี่ยนเวรจ้ะพี่น้องน้องไนปวดแขนแล้วจ้ะ บัดนี้เอา เอาของแท้บัดนี้ เอาขึ้นมาใส่ทางนี้ น้องไนก็ซอยเอาหน่อไม้เสิร์ฟแม่ เขาเอาไปแบบแกงส้มแกงเหลืองจ้ะเห็ดเป็นแผ่นจ้ะ สั่งแบบเป็นแผ่น แบบซับแบบเป็นแผ่น เดี๋ยวก็ลูก เดี๋ยวก่อนเพราะแม่ต้องหมุนกระมัง แล้วเขาแกงเหลืองแกงส้มเนี่ย สิได้แผ่นใหญ่ๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะให้น้องนายพามาเบิ่งใกล้ๆเนาะจ้ะ หยุดกล้องก่อนหยุดเอาโทรศัพท์ออกมาก็ได้
แผ่นอวบๆสวยๆ
นี่ไว้แผ่นใหญ่ๆว่ะลูก
แผ่นอวบอวบนี่
เนี่ยจ้ะ ที่ได้แผ่นสวยๆ ทั้งนี้เพิ่นมักกินหน่อไม้แผ่นจ้ะเพิ่นมักแกงส้มจ้ะแกงส้มแกงเหลืองเนาะจ้ะเนี่ย ใหญ่ตามหน่อไปเลยจ้า แบบซับบางคนก็มักแบบซับก็สั่งแล้วแต่เพิ่นที่สั่งเนาะจ้ะ ก็ ปีนี้ก็ส่งหน่อไม้ดองไปเท่าไหร่
อืม
สองพันกว่าขวดเนาะสองพันกว่า ก็ขวดละสิบบาท แล้วก็หน่อไม้อัดถุงจ้ะขนาดสิมาเอากะว่าออกพรรษาเพิ่นสิมาเอา ห้อยไว้ห้อยไว้ ให้เพิ่น ให้ลูกค้า ว่าสิเฮ็ดก้อยกินอยู่พี่น้องแต่ตอนนี้ก็ยังปวดขาอยู่เลยบ่ได้พาเฮ็ดเดี๋ยวจักมื้อก่อนเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสิพาเฮ็ดก้อยเด้อจ้าพาไปขุดก้อย แล้วก็อ่า ช่วงนี้เห็ดโคนกำลังขึ้นเรื่องก้อยอย่าเพิ่งเว้าถึง พักขาให้มันหายเดี๋ยวสิพาไปหาเห็ดโคนจักมื้อก่อน เห็ดโคนกำลังแตกปี้ๆแบบเขาไปงัดมาเบิ่งแล้วจ้ะเมื่อกี้พี่สาวอั่นเพิ่นก็ไปงัดมาเบิ่งล่ะ งัดมาให้เบิ่งแล้วดอกเห็ดแต่ว่า ก็ยังหาบ่เห็นดอกถ้าบ่รู้จักบ่อนมันเกิดก็คือสิหาบ่ได้เนาะจ้ะข้อยก็สิยั้งซะก่อนพักผ่อนซะก่อนพักหัวเข่าค่ะหัวเข่าปวดแฮง มื้ออื่นน่าจะไปฉีดยาอยู่จังหวัดตากอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็พากันไปแล้วกับน้องไนแต่มื้อนั้นไปพอดีบังเอิญคลินิกปิด เขาให้ไปอีกวันเสาร์นี่แหละจ้ะมื้ออื่นนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวพากันไปฉีดยาก่อนเดี๋ยวสิขึ้นเขาหาเห็ดโคนนำเขาบ่ไหว เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนมันใกล้สิแล้วนะจ๊ะพี่น้องว่ามันได้หลายส่ำใด ได้ประมาณ หกสิบสิบเนาะหกสิบเจ็ดสิบเนาะ
ครับ
ใกล้สิเสร็จแล้วจ้าค่ะแล้วก็อย่าลืมเลยนะจ้าพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไนท์channel เนี่ยเด้อจ้าผู้ใดเข้ามาชมแล้วกดติดตามแล้วก็ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะจ้าเป็นกำลังใจให้น้องช่องไนท์channel เนี่ยเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อจ้าคลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงซ้ำนี้แล้วจ้าพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้า